กฤษณะทัวร์ยกล้อวันนี้มาล้วงลึกเบื้องหลังห้องภาพชื่อดังฉายานิติกรผู้ปลุกกระแสการถ่ายภาพระดับมืออาชีพในยุคที่กล้องโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนเฟื่องฟูที่ทำให้ใครๆก็ถ่ายภาพเองได้โดยไม่ต้องใช้บริการช่างภาพเหมือนสมัยก่อนแล้วช่างภาพมืออาชีพหรือคนที่ต้องทำมาหากินกับการถ่ายภาพจะยังดำรงคงอยู่ต่อไปได้หรือไม่ในสังคมออนไลน์ยุคปัจจุบันและอนาคตจากนี้ไปและคำกล่าวที่ว่า Photographer never die they just fade away ช่างถ่ายภาพไม่มีวันตายแต่พวกเขาจะค่อยๆจางหายไปคำกล่าวนี้จะเป็นจริงหรือไม่กฤษณะทัวร์ยกล้อไปจับเข่าคุยกับผู้ก่อตั้งห้องภาพฉายานิติกรคุณนิติกร กรัยวิเชียรอีกหนึ่งช่างภาพมือฉมังระดับตำนานครับ สวัสดีครับคุณนิติกรคร
สวัสดีคัรับ
บ นี่ครับคุณนิติกรนี่ก็หลายคนคงจะไปเห็นผลงานของท่านเนี่ยตามงานแสดง exhibition ต่างๆจริงๆแล้วนี่คุณนิติกรนี่เป็นยังไงฮะเจ้าของร้านถ่ายภาพหรือยังไงครับ
จริงๆต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าผมไม่ได้เป็นเจ้าของร้านฉายานิติกรนะครับแล้วร้านฉายานิติกรเนี่ยก็ไม่ได้เป็นร้านถ่ายรูปที่ทางที่จัดตั้งเป็นเป็นตัวเป็นตนแต่ว่าเป็นร้านเฉพาะกิจของบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนซึ่งมันมีความเป็นมาอย่างนี้ครับว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ยเริ่มมีการจัดงานอุ่นไอรักถ้าถ้าคุณกฤษณะจะจำได้นะครับที่
โอ้ครับดังมากสมัยนั้นนะครับอ่า
ที่สนามเสือป่าใช่ครับแล้วก็ ลานพระบรมรูปทรงม้านะครับในในงานนั้นเนี่ยก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้บริษัทห้างร้านต่างๆเนี่ยไปออกร้านแล้วก็ช่วงนั้นถ้าจำกันได้ก็จะเป็นช่วงเดียวกับที่ละครบุพเพสันนิวาสกำลังเผยแพร่พอดีธีมงานในช่วงนั้นเนี่ยก็เชิญชวนคนให้แต่งชุดไทยทีนี้โจทย์เนี่ยทางบริษัทไทยเบฟก็ได้รับโจทย์มาว่าอยากจะให้ไปออกร้านทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่น่าจะดีถ้าหากว่าเราไปจัดร้านถ่ายรูปย้อนยุคซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็คิดกันแค่ว่าจัดเฉพาะงานนั้นแหละก็เสร็จแล้วก็เสร็จกันแต่ปรากฏว่าเราได้รับความนิยมมากเลยนะครับอันนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นผมก็คุยกับทางคุณถาปนะกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ในขณะนั้นว่าขออนุญาตใช้ชื่อฉายานิติกรเพราะว่าชื่อนี้มันจะฟังดูโบราณโบราณหน่อยหรือจะฟังดูเฉยๆหน่อยก็แล้วแต่นะเพราะว่าร้านสมัยก่อนเนี่ย
อ๋อ จะมีถ่ายรูปนี่จะมีฉายาฉายาอย่างเงี้ยนะ
ก็ จะมีคำว่าฉายานะครับไม่ว่าจะเป็นฉายานรสิงห์
อ๋อ
ฉายาจิตรกรนะครับ
อ๋อ
ผมชื่อนิติกรก็เลยบอกคุณถาปนะว่าขออนุญาตเอาชื่อตัวเองเนี่ยใส่คำว่าฉายาเข้าไปก็เป็นฉายานิติกร
แต่คุณนิติกรนี่เป็นนักถ่ายถ่ายภาพมืออาชีพมือโอ้โหระดับมือพระกาฬเลยนะ
โดยโดยโดยวิชาชีพก็คือเป็นงานที่ที่ผมร่ำเรียนมาเกี่ยวกับการถ่ายภาพบุคคลแล้วก็ทำงานทางด้านถ่ายภาพบุคคลเนี่ยมาเป็นเวลายาวนานก่อนที่จะมาทำหน้าที่เป็นผู้บริหารงานด้านศิลปวัฒนธรรมที่บริษัทไทยเบฟครับ
อ๋อแล้วล่าสุดผลงานที่สร้างความฮือฮาเป็นอย่างยิ่งเนี่ยหมูเด้ง
งานนั้นชื่องาน Sustainability Expo ยี่สิบสี่ งานเพื่อความยั่งยืนนะครับไทยเบฟก็ได้ไปออกงานนี้ขึ้นมาที่ศูนย์สิริกิติ์ทีนี้
อ๋อ
พวกเราทุกคนก็ทราบว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหมูเด้งก็เป็นที่นิยมกำลังเป็นที่กล่าวขวัญถึงทั่วโลกนะครับ
อ๋อครับ
ทีนี้บังเอิญว่าธีมของงานในปีนี้เนี่ยเป็นเรื่อง biodiversity หรือว่าความหลากหลายทางชีวภาพ ซึ่งหมูเด้งก็เข้าข่ายอันนั้นเราก็น่าจะสร้างหมูเด้งจำลองขึ้นมาสักตัวหนึ่งแล้วก็ทำฉากสวยๆนะครับแล้วก็ให้คนมาถ่ายรูป